เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยยังเกิดอาการมึนหัว ปวดหัวอยู่ ทั้งๆที่แผ่นดินไหวมันหยุดไปนานแล้ว อาการแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า post earthquake dizziness syndrome ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 สาเหตุครับ อันแรกก็คืออาการเมาแผ่นดินไหว หรือว่า earthquake drunk เรียกอีกอย่างนะครับว่า earthquake sickness ครับ อาการเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเวลาที่เราเพิ่งลงจากเรือขึ้นมาบนพื้น แล้วยังรู้สึกโคลงเคลงอยู่ เพราะว่าในหูชั้นในของเราครับ มีระบบที่ดูแลในเรื่องของการทรงตัว ซึ่งไอตัวระบบเนี้ยมันจะคอยรับสัญญาณจากส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อที่จะประมวลผลว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในท่าไหน ทีนี้เนี่ยตอนเกิดแผ่นดินไหว มันก็ไปทำให้ระบบเนี้ยมันรวน เพื่อนๆหลายคนก็เลยยังรู้สึกโคลงเคลงทั้งๆที่แผ่นดินไหวเนี่ยมันจบไปแล้ว ต่อมาก็คืออาการหลอนแผ่นดินไหวครับ หรือภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า earthquake illusion อาการนี้ส่วนใหญ่จะเกิดกับคนที่ไปเจอเหตุการณ์ที่มันน่ากลัว ระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้น เช่น อยู่ใกล้ๆกับตึกที่มันถล่มสะพานพังต่อหน้า หรือว่าอยู่บนตึกสูงครับ แล้วตึกเนี่ยมันโยกแรงแรงมากๆเลย โดยเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมันน่ากลัวมากๆครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยเกิดอาการเครียดสามารถเป็น PTSD ได้เลย แล้วยิ่งคนที่เป็นวิตกกังวล หรือว่าเป็นไมเกรนอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นง่ายกว่าคนอื่นด้วยครับ ซึ่งอาการเนี่ยสามารถแสดงออกมาในรูปแบบของอาการมึนหัวได้ แล้วก็อันนี้ผมแถมให้นะครับมันมีอีกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเวียนหัวรุนแรงได้เหมือนกัน มันอาจจะไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว แต่ก็อันตรายอยู่ นั่นก็คือเวียนหัวจากไขมันสูง ถ้าอยากรู้เพิ่มเติม คอมเมนต์อยากรู้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้